ฮึมฮึมฮึมตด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  ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนายพอดีเราอยู่มา คลาสเกม Minecraft ของป๊อปนะจ๊ะ ใช่แต่มันก๊อปปี้มาทั้งอันก็คือ Classic and Building จริงคน คือเอาง่ายคือ Minecraft นั่นแหละเออพอมันก๊อปไปทั้งรุ่น และวันนี้เราจะมาเล่น mod ไม่ใช่รีวิว mod Attack on Titan เออเออเออเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้ ดีนี่มันโลกไหนวะเนี่ยอ่ะน้อยกอง มีดิมีอะไรบ้างเนี่ย มีดาบ
นี่ของที่ pre-order จาก แอร์เอเชียซูเปอร์แอปแล้วมารับบนเครื่อง
โฆษณาเออไหนดูซิในกล่องนี้มีอะไรบ้าง มีโต๊ะค้าให้อะฮะนี่มันอะไรเนี่ยครับที่ table แล้วนี่มันสมุดป้าอะไรเนี่ย อ่านสิ อืม สมุดของเอเรนเบอร์เกอร์กันเลย อืม สุดดียินดีต้อนรับสู่โลกไททันหนึ่งร้อยวัน วงเล็บปลอมเพราะ ทำไม่ได้อย่าดราม่าอืม นี่คือโลกแห่งไททันงั้นเลย ไอ้นี่มันไปลงหมดอะไรมาบ้างวะเนี่ย แล้วนี่อะไร ของเวลาแก้ ผิดพลาดทางเทคนิคครับครับท่านผู้ชม ก็สุ่มได้อะไรเนี่ย What the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปแก้แป๊บนึงนะก็นะครับท่านผู้ชม เออแกทำหนึ่งร้อยคนแหละแต่มันผิดพลาดทางเทคนิค อ่าโอเคก็ยินดีต้อนรับสู่ หนึ่งร้อยวันในโลกของไททัน ใช่วันนี้ก็จะมาและ และและ เออเราไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าเราเทคนั้นก็ผิดพลาดไปแล้วเนาะ ก็ part หนึ่งนะ แล้วก็เป็นหนึ่งร้อยวันไม่จริงหนึ่งร้อยวันนะเพราะว่าเราทำไม่ได้เราไม่สามารถทำได้โอเคเราก็ อย่าที่เออแยกเป็น นี่แล้วก็เลข ต้องเอาชีวิตรอดในโลกไททันที่มีไททันหมุนเวียนพร้อมกับเหล่าตัวละครมากมายที่อยากไปตีไปไงนั่นโอ้โห โอเคแล้วเราจะสุ่มครอบครัว เออโอ้ยเออ ว้าวโอ้นี่นี่มันอะไรวะเนี่ย เออ โอ้ เอโอ้ โอ้ คิดว่าเราตัดไม้แล้ว ก็เลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสามผมใช้เวลาในการตัดไม้ อืม เออ จะต้องตัดไม้ไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ใช่คุณกุย เอ๊ะ ซึ่งเสียงนี้มาจากเสียงจากผมจากอนาคต คนได้ได้และผมได้คิดว่าผมจะบอกกับตัวเองว่าไงดีก็คืออย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้ เฮ้ย เอ้ยโยมผมคิดว่าคนตีวะ ตีได้ไหม เอ้ยโย โย โยก็มาดิ และนั่นทำ อ่าและนั่นทำให้ผมคิดได้ว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้ เอ่อเอ๊ะ อ่า อ่าตายเป็นศพละ เร็วนะ <laughs> ไม่ โอเค และใช่นั่นทำให้ผมรู้ว่าผมควรขับของได้แล้วไม่ใช่มาเล่นเล่นกับไอ้พวกพวกแอคคเมนเนี่ย ใช่แต่มันแรกๆมันไม่มีอะไรทำหรอก เราผมก็แค่มาตัดไม้เอาชีวิตรอดรอดไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ อ่าผมรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้อย่าไปยุ่งยุ่งเลยดีกว่า นะ และคือ ใช่ชม ก็รู้ ก็อยู่นี่คือเสียงโวจากอนาคตที่จะบอกว่าหนึ่งร้อยวันนี้มันไม่แท้มันของปลอมเพราะฉะนั้นอย่าดราม่าฉัน บอกอยู่ต้น ใช่นี่คือเสียงจากอนาคต ที่เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างเพราะเป้าหมายหนึ่งร้อยวันนี้คือการฆ่า Ender Dragon ให้ได้ แค่ไม่มีกี่ part ก็ได้แต่ ขอ ให้มัน นี่คือการผิดพลาดที่แบบ นั่นแหละ ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งพวก โอเคแล้วผมคิดว่าไอคนนี้มันน่าจะไปตัดไม้เอ่อ ตัดหินแหละ หาตัดหินโอเคมานะ ก็ใช่ก็เดี๋ยวมันไปตัดหินนะนะ ทีนี้ นี่มันคงจะไม่ยุ่งกับไอ้ พวกเชฟ มันคงไม่คิดว่าเชฟมันคงอ่อนแอหรอก ก็เลยไปยุ่งยุ่งตีมั่ว อ้าวนายทำอะไรอ่ะ trade เหรอ โอ้ไม่ใช่ว่านาย trade ไม่ได้นะ ใช่ไอ้เจ้านี่มันยัง trade ไม่ได้เลย โอ้มันดูเหมือนว่ามันจะไปขุดถ่านแฮะ อ่า นี่แหละวันแรกๆมันไม่มีอะไรมากเลย อะไรนะอ่าโอเค คือผมทำไม่เหมือนช่องอื่นเลยจริงๆผมก็เล่นสดๆเลยแหละเออ <laughs> อยากให้อยากให้มัน อ่ายังไงก็ตาม อ่าโอเคครับโอเคตอนเดี๋ยวลองเล่นแบบนี้บ้างอ่าโอเคตอนนี้ผมค่ะ ครับสิ่งที่เรียกว่า ว่าที่ขุดหินและขวานหินดาบ ดาบหินได้แล้วแล้วผมก็จะมาแทนอันนี้นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สาม ใช่ เอ้าแล้ว โอ้แหลกแล้ว ตึง อืมว่าวันนี้ก็เริ่มแหลกๆแล้ว ถ้าไม่ต้องห่วงนะทำไมทำไมขุดแล้วไม่มีบล็อกขึ้นมานะ <laughs> เพิ่งมีเอฟเฟกต์การตีอะ ก็ไม่ต้องห่วงอะ ผมแหลก วันนี้ผมแหลกมาก โอ้ยกว่าจะโหลดภาพแต่ละเฟรม เห็นเอามา คุณก็เห็น skin ผมเป็นอะโวคาโดนะ โอ้ยเดี๋ยวอะไรดัง โอ้ยไททันเหรอ เจอตระกูลเจเกอร์หน่อยเป็นไงเออ โอ้โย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  ผมว่าแล้วผมเริ่มบุบร้อนแล้ววะ นี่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  นี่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 โอเคผมคิดว่าผมควรหนีนั่นแหละ อะโวคาโดพวกนี้หนีแล้วเว้ย ใช่รู้สึกว่า mod นี้มันแหลกๆยังไงไม่รู้ ผมรู้สึกว่า mod นี้มันแหลกๆนะ ใช่ ดูดิ เพื่อผมควรออกจากที่นี่เร็วสุดก่อนที่ ที่มือถือผมจะค้างแล้วก็ระเบิดไปนะเพราะตอนนี้ผมเริ่มแหลกแล้วแล้วไททันมันจะฆ่าผมเมื่อไหร่ก็ได้นะเพราะ ว่าผมกำลังแหลกและผมควรวิ่งไปที่ไหนดีเนี่ย ไหนก็ได้โอ้โหทำไมโอ้โหทำไมมันเยอะจัง ที่ผมว่าผมเริ่มไม่แหลกละ เริ่มกลับมาเป็น สติแบบเดิมละโอเคมา มากันต่อ ใช่ผมอยู่ตรงนั้นแล้วผมแหลกมากเลยนะชม ผมอยากเจออาหารในเร็วๆนี้นะ ใช่แล้วผมก็ไปเจอ จริงๆมันมีแกนะแต่ แต่ผมไม่เห็น ใช่ผมผมตาถั่วมากเลย ใช่ แล้วผมต้องเอาตัวรอดในโลกนี้โอ้ผมเจอเลเวนเหรอ เลเวน โอ้โหโคตรน่าลงเลยโอ้ถ้าผมลงสภาพนี้ผมว่าผมตายแน่ๆแล้วเสียแก่ อืมฮ่า สวัสดีแม่สาวน้อย แกะสาวแกะน้อยสวัสดีเจ้าแกะน้อย เออ ม แกะตัว แต่ตอนนี้ผมเห็นไก่ใช่แล้วผมจะลงไปไงเนี่ยผมอยากไปหาแร่ละ เออ โอ้ไม่เจ็บ ฮ่าอายไม่เจ็บ โอ้ถ่าน เอ้ยเจ้าไก่ ฮ่ากลายเป็น เค เอฟ ซี นะ จงกลายเป็น เค เอฟ ซี ข้าสะเถอะ ไก่ น้อย ตรงไหนแกะไก่น้อยตรงไหน ขุดดิน ตัดหิน ฮะ ขุดดินตัดหิน ย่อง ที่ผมจะลงไปเนี่ย
อ่าขอโทษค่ะ คือสอบถามนิดนึง
ตัวนี้
คือเข้าแอปอ่าโหลดแอปมาใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเสร็จแล้วมัน ต้องกรอกอะไรบ้าง
อู้อู้
มันเป็นภาษาอังกฤษ
เจ๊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  ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไก่น้อย เจ้าไก่น้อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืม และต่อมาวันที่สี่ถึงวัน
อ่า
วันที่เก้าผมก็ได้ทำการ
บรรบรรบรรทัดบรรทัดแรกจะเป็นอีเมลใช่ไหมคะ
คิดจะลงเหมือง เหมืองใช่ อุ้ย
ใช่ เออ ใช่ค่ะ user user ไอ
ใช่โอเคเมื่อกี้ผมค้างมานิดหน่อยนะ
ดีนี่เป็นอะไร เราต้องกรอกอะไร
อืม ผมคิดว่าถ้ำนี้คงไม่มีอะไรผิด
อ่า user ไอ
แปลก
ดี นี่เป็น
แปลกหรอกนะ
เป็นอีเมลใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ผมเจอสิ่งที่เรียกว่าสลาม
เป็นอีเมล
แล้วผมควรคราฟท็อตได้แล้วมั้งเนี่ย ใช่ผมควรคราฟท็อตละ
รหัสผ่านนี้เราเราเอาที่ไหน
นี่นี่ แล้วผมควรปักไฟไว้ตรงนี้ ใช่ผมเจอแร่เหล็ก ได้ดีที่สุดตอนต้นเกม
อ๋อตั้งอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่นี่แหละผมปฏิฐานบัตร
เอ่อ นำนำหน้าบัตรอ่านำหน้าหมายเลขประชาชน
ผมคิดถึงมันมากเลย เฮ้ยนั่นก็แร่เหล็กจุดหนึ่ง
เป็นนำหน้าถูกไหม
ไอ้น้อง
อ๋อ
วางท็อตไว้ตรงนี้ และขึ้นไปขุด
คือใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวก็ได้ถูกไหม
อ่าฮ่ามาดิละ
แล้วพาส password แล้วเราก็ตั้งเองถูกไหม
อ่าฮ่านี่แหละ แร่เหล็กที่ฝันถึงน่ะ
Password เราต้อง
อืม
กี่ตัวขึ้นไปหรือเราตั้งอะไรก็ได้
ตอนนี้ผมได้แร่เหล็กไปละ ผมคิดว่าผมควรไปหาฐานเพราะตอนนี้ฐานผมน้อยมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวดีมันอะไรวะเนี่ย อ่าฮ่าผมก็เข้าตรงนี้แล้วผมก็เจอแร่เหล็กอีกแล้วนะ
ตามนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ login เข้าไป
นี่แหละ ฝัน
แล้วแล้วเอหน้าจอนี้เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษยังไง
ฝันถึงเจ้าดีตั้งนานเลย เดี๋ยว นี่มันบ้าอะไรโอ้ยได้เลย เข้ามา เข้ามา
Android
เข้ามา
คืออันนี้เรามันเป็นภาษาอังกฤษ
มีทางลงด้วย
มันไม่มีมันไม่ได้แบบว่า
มา
คือเราจะไปกดให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ผมว่า ว่าผมควรไปที่ไหนดีอ้าวดูตรงนี้มีน้ำนี่ เราได้กลับมาแล้วนะซึ่งเออ ใช่ ผมได้ทำการลงไปเรื่อยๆแล้วผมก็เจอกับเอนเดอร์มัง ใช่ผมก็เลยหนีมาแล้ว ผมก็ได้การขุดหินมาเลยแล้วแล้ว โอ้เย่แล้วผมไม่มีท็อต ผมขอท็อตผมหมดครับท็อตติรออะไรอ่ะแล้วก็ ปักไว้ตรงนี้ โอเคผมว่าในคืน ในคืนที่ ที่แปดเดี๋ยวคือต่อไปก็คือคืนที่เก้าแล้วนะซึ่งมันจริงๆมันเพิ่งคืนที่แรกแล้วก็กลับไปคืนที่สองซึ่งผมแค่โกหกเลยเองนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ใช่หนึ่งร้อยวันจริงๆเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาด ใช่ไม่ได้ซีเรียส แต่แต่ในตอนนี้ ฐานเลยผมเจอแหล่งถ่าน ใช่ผมเจอแหล่งถ่านซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอดมาก โอ้ยวันนี้เจ้าหมา แต่มันคือหมา แล้วผมก็ทำแหล่งกบดานที่แรกได้สำเร็จ นี่แหละแหล่งกบดานของผม แล้วผมก็จะทำการทำเฟอร์เนสขึ้นมาแล้วทำการ เผาเนื้อกินก่อน
ส้มมีส้มนะหนูกินส้มเหรอ
แป๊บนึง พ่อหมาแม่ หนูหนูเพิ่งกินข้าวไปหนูยังไม่หิว โอเคแล้วเราก็จะเผาไก่เลยแต่ตอนนี้ผมยังไม่หิวเลยนะคือ โอ้หิวก็อยากเลยนะ ที่ผมใช้ตระกูลนี้อยู่นะทำให้ผม กุลเจเกอร์ซึ่งผมไม่สามารถใส่บวกได้เพราะว่า เนี่ยแล้วมันจะอยู่ในตัวผมมันจะเพิ่มสถานะคือเลือดแล้วก็ไม่สามารถ ซึ่งตระกูลนี้ แต่จะผมอยู่ในตระกูลเจเกอร์ไอ้น้องตระกูลเจเกอร์เป็นตระกูลที่ พี่เก่งยุ โอ้ไก่เผาเสร็จละ เอามา ต่อไปก็เนื้อแกะ แล้วทำไมมาค้างแล้วเนี่ย ผมมีที่เก็บละ นี่อ่าเคลื่อนย้ายมาแบบนี้แล้วก็ นี่แล้วก็เอาเนื้อแกะใส่เข้าไปแล้วก็เอานี่ไป แล้วก็ย่างให้ดูดีกว่า โอ้หวัดดีเจ้าหมาน้อย อ่าโอเคแล้วก็ หมดวันที่การแล้วก็ขอจบ part หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อ part สองใช่ผมไม่ต้องทำหนึ่งร้อยวันก็ได้แหละแค่เอามาชีวิตรอดเลย เกมผมเริ่มแล้วปะต่อ อุ้ยตื่นคนดู กดว่าคนดูได้จะ ใส่ผมน่าดูเลยนะทำไมนี่มันเปลี่ยนเร็วจังวะ ก็ขอจบไปที่ part นี้นะครับ Goodbye